สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตน พบกับช่องพรชัยหมูกระทะ วันนี้ได้ขายแล้วครับ FC มาครับมาตักหมูส่งลูกค้ากันเลยครับ <coughs> เงียบมาหลายวันแล้วครับ สั่งอาสาจีนนะครับ FC เป็นกำลังใจช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ มาครับมาตักหมูกันเลยครับ วันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษก็ยังชั่วหน่อยครับ มาอุดหนุนกันเลยครับ FC มาอุดหนุนกันเลยครับ <coughs> วันนี้ลุงก็ปูกระเบื้องใกล้จะเสร็จแล้วครับ เก่งมาก ทำเป็นทุกอย่างโอ้สุดยอด ลุงช่างนี่ ไม่ธรรมดาแล้ว คลิปไม่มีอะไรมากเลยครับแม่ลงคลิปมา 2-3 วันแล้วครับ ไลฟ์สดก็ไม่ไลฟ์ เนี่ยเพิ่งมีเนี่ยครับ ให้ FC ดูเนี่ยครับ ถ้าได้ขายก็มีคลิปลง นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ดูคลิปช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ นะช่องเล็กๆฝากเป็นกำลังใจ นะครับ FC แต่จะขายได้ก็เหนื่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมักหมู หมูก็แพงนะไม่ยอมลดทางอากาศจีนนี่คือมันลดไม่ลดเลยครับ ขึ้นไม่10 บาทอีกโลนึงโว้ย ไม่ปิดก็ไม่ได้ฮะมันแรงเยอะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้หน่อยนะครับ ทางอากาศจีนก็ ช็อตเลยครับ เนี่ยเพิ่งจะขายได้วันนี้ครับ ค้าขายอย่างเงี้ยครับของธรรมดา ดีมั่งไม่ดีมั่ง แต่เงียบเลยก็ไม่ไหวครับ FC ดูว่าเยอะไม่เยอะครับเนี่ย เยอะไหมครับ ยิ่งถุงนี้เต็มปิ่งเลยครับ เนี่ยครับ FC เต็มถุง ไม่ต้องกลัวที่นี่น้ำจิ้มแซ่บมากๆครับ กินแล้วสะใจ อร่อยมากมาย นี่ครับน้ำจิ้ม เนี่ย FC นี่ครับน้ำจิ้ม FC เดี๋ยวขออนุญาตเอาผักก่อนนะครับ นี่ผักก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ FC รอไปส่งอย่างเดียว คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC นะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีและมีความสุขนะครับ FC